สวัสดีค่ะ บ้านมือสองพร้อมอยู่นะคะ พร้อมพื้นที่กว้างๆนะคะ สองร้อยยี่สิบสอง ตารางวาค่ะ ราคา สองล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของขายเองค่ะ พื้นที่กว้างมีพื้นที่ใช้สอยเยอะบรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ อยู่ใกล้กับอำเภอบ้านแฮด อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพเข้าตัวเมืองขอนแก่นแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดนะคะ สองล้านห้าแสนบาท สองร้อยยี่สิบสอง ตารางวา ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเก็บของ มีแอร์ สาม เครื่อง มีห้องแต่งตัวค่ะ มีห้องโถงนะคะ กว้างๆ ห้องโถงสามารถกั้นฉากได้อีกหนึ่งห้องนะคะ มีห้องครัวที่กว้างขวางค่ะ สามารถที่จะทำอาหารได้อย่างสบายค่ะ บิวอินไว้พร้อมแล้วด้วย มีหน้าต่าง มีมุ้งลวด มีเหล็กดัดนะคะ สนใจลองเข้าไปชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดชมนะคะ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ เจ เค นกใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ